ดีค่ะวันนี้นะคะเซลล์พี่นุ่นจะมาทำการสาธิตนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor นะคะ ด้วยการนะคะเตะเลยนี่เลยใช้ Kick Sensor ของเรานั่นเองมาดูกัน นี่จ้า และก็ทำการเตะอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ประตูปิดลงนะคะ ใช้งานง่าย ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้นุ่นจัดโปรโมชั่น MG VS HEV ฟรีประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor ฟรีดาวน์แล้วก็ชุดแต่งรอบคัน สนใจทักเข้ามาได้เลย